อุบลราชธานี เมืองแห่งแสงแรกของไทย ดินแดนแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่งดงาม จังหวัดอุบลราชธานี ดินแดนพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ตั้งอยู่ในเขตอีสานใต้ เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน และมีความรุ่งเรืองมาโดยตลอด ชาวอุบลราชธานีมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ในความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่งดงามและสมบูรณ์ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของภาคอีสานของประเทศไทย เป็นจังหวัดแรกที่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนพื้นที่อื่นๆของประเทศ เนื่องจากตั้งอยู่ที่เส้นแวง 105 องศาตะวันออก ซึ่งเป็นเส้นเวลาหลักของประเทศ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่มีชื่อเสียงก็คือ ผาชนะใด ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนั่นเอง ที่ตั้งของจังหวัดอุบลราชธานี ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดอำนาจเจริญและประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับแขวงจำปาสักประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นแนวพรมแดนบางช่วง ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดยโสธร พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณแอ่งโคราช เป็นพื้นที่ราบสูงลาดเอียงไปทางทิศตะวันออก มีแม่น้ำสำคัญหลายสาย ได้แก่ แม่น้ำมูล แม่น้ำชี แม่น้ำโขง ด้วยภูมิศาสตร์ที่หลากหลาย อุบลราชธานีจึงมีแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นผาแต้ม สามพันโบก เสาเฉลียง และน้ำตกห้วยหลวง นอกจากนั้นแล้ว อุบลราชธานียังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่ป่าคิดเป็นร้อยละ 15.49 ของพื้นที่ทั้งหมด ป่าที่พบมากได้แก่ ป่าเต็งรัง ป่าดงดิบ และป่าเบญจพรรณ ดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทราย เหมาะสำหรับการเพาะปลูก แร่ธาตุที่สำคัญที่พบก็คือ เกลือหิน ประวัติศาสตร์อุบลราชธานี ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2335 พระปทุมสุรราช หรือเจ้าคำผงได้นำพรรคพวกอพยพจากลาวมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านห้วยแจระแม ซึ่งปัจจุบันก็คือบ้านท่าบ่อนั่นเอง ต่อมาเกิดกบฏอ้ายเชียงแก้วที่นครจำปาสัก พระปทุมสุรราชและท้าวฝ่ายหน้ายกกำลังเข้าปราบปราม และสามารถปราบกบฏได้สำเร็จ จากความดีความชอบนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้ท้าวฝ่ายหน้าครองนครจำปาสัก และแต่งตั้งพระปทุมสุรราช เป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ครองเมืองอุบลราชธานี พร้อมยกฐานะบ้านห้วยแจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีอย่างเป็นทางการ การปกครองของเมืองอุบลราชธานีในอดีตนั้น เป็นแบบอาญาสี่หรือศักดินาสี่ตำแหน่งที่ประกอบด้วยเจ้าเมือง อุปราช ราชวงศ์ และราชบุตร ในช่วงปลายสมัยรัตนโกสินทร์ ระบบอาญาสี่ค่อยๆถูกยกเลิก เมื่อมีการปฏิรูประบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเปลี่ยนจากระบบเจ้าเมืองเป็นการแต่งตั้งข้าหลวงดูแลแทน ร่องรอยประวัติศาสตร์การปกครองและเจ้าเมืองอุบลราชธานีนั้น ปรากฏเป็นชื่อถนนหลายสายในเมืองอุบลราชธานี เช่น ถนนพรหมราช ถนนพรหมเทพ ถนนราชวงศ์ ถนนอุปราช ถนนเขื่อนธานี ชื่อถนนเหล่านี้ไม่ได้เป็นชื่อที่ใช้เรียกขานกันเท่านั้น แต่ยังเป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าเมืองและระบบการปกครองของอุบลราชธานีในอดีตอีกด้วย ในยุคของสร้างบ้านแปลงเมืองนั้น เจ้าเมืองได้ให้ความสำคัญกับการเผยแผ่และทำนุบำรุงพุทธศาสนา ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน โดยได้สร้างวัดต่างๆขึ้น เช่น วัดหลวง วัดกลาง วัดมหาวนาราม วัดมณีวนาราม วัดทุ่งศรีเมือง จุดเริ่มต้นนั้นทำให้อุบลราชธานีมีวัดมหานิกาย และธรรมยุตมากกว่า 1,800 วัด และเป็นที่มาของคำขวัญที่ว่า ทวยราชใฝ่ธรรม การเมืองการปกครอง อุบลราชธานีมีประชากรประมาณ 1.8 ล้านคน มีโครงสร้างการปกครองภายใต้ระบบราชการส่วนภูมิภาค แบ่งออกเป็น 25 อำเภอ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บริหารสูงสุดในการควบคุมดูแลและประสานงานกับหน่วยงานราชการต่างๆ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพื้นที่และบริการประชาชน ความเป็นอยู่และวิถีชีวิต ชาวอุบลราชธานีนั้น ส่วนใหญ่ยังคงยึดอาชีพเกษตรกรรม เพาะปลูกข้าว โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี ข้าวที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดที่มีชื่อเสียงระดับโลก นอกจากนั้นแล้วยังมีการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น มันสำปะหลัง ยางพารา และไม้ผล อำเภอน้ำยืนเป็นหนึ่งในพื้นที่เพาะปลูกไม้ผลที่สำคัญของอุบลราชธานี ที่สามารถปลูกได้ทั้งทุเรียน มังคุด และลองกอง ด้วยสภาพดินที่เกิดจากการไหลของธารลาวาในอดีต ทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ไม้ผลที่ปลูกมีคุณภาพดี รสชาติอร่อย และเป็นที่ต้องการของตลาด ถือเป็นหนึ่งในแหล่งสร้างรายได้สำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ ชาวอุบลราชธานีดำรงชีวิตด้วยความเรียบง่ายบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างวัฒนธรรมไทย ลาว เวียดนาม และกัมพูชา จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นและงดงาม ดังจะเห็นได้จากศาสนาและสถาปัตยกรรมของอุบลราชธานีต่างๆ ภาษาถิ่นของชาวอุบลราชธานี เป็นภาษาอีสานที่ใกล้เคียงกับภาษาลาวมาก ในบางพื้นที่มีการใช้ภาษาชนเผ่าพื้นเมือง เช่น บรู ส่วย และเขมร อาหารคือหนึ่งในสิ่งที่แสดงถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอาหารเวียดนาม แหนมเนือง ก๋วยจั๊บยวน และหมูยอ ที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลาย จารีตประเพณีของชาวอุบลราชธานี ยังคงถือปฏิบัติตามฮีต 12 ที่ได้รับอิทธิพลจากลาว เช่น บุญผะเหวด บุญบั้งไฟ หรือบุญเข้าพรรษา ที่มีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เป็นประเพณีประจำจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีความสวยงาม ยิ่งใหญ่อลังการ และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก สิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ทำให้อุบลราชธานีมีอัตลักษณ์ และมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร อุบลราชธานีเมืองแห่งนักปราชญ์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น บรรพบุรุษของชาวอุบลราชธานีได้เรียนรู้ สั่งสม และสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น ภูมิปัญญาการทอผ้าไหมพื้นเมืองของจังหวัดอุบลราชธานี โดดเด่นด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอ อาทิเช่น ลายปราสาทผึ้งโบราณ ลายบัวขาวบุญทริก และผ้าลายกาบบัว ซึ่งเป็นลวดลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัด ภูมิปัญญาการทำต้นเทียนพรรษา ซึ่งอุบลราชธานีมีช่างผู้เชี่ยวชาญที่สืบทอดภูมิปัญญา การแกะสลักและติดพิมพ์ต้นเทียนพรรษามากมาย ประเพณีแห่เทียนพรรษาของอุบลราชธานีจึงมีความประณีตสวยงาม ภูมิปัญญาการทำเครื่องทองเหลืองด้วยเทคนิคขี้ผึ้งหาย ของช่างผู้เชี่ยวชาญแห่งบ้านปะอาว เป็นศิลปะหัตถกรรมโบราณที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เทคนิคนี้เป็นกระบวนการหล่อโลหะที่ต้องใช้ความประณีตและทักษะเฉพาะตัว ทำให้เครื่องทองเหลืองที่ผลิตขึ้นนั้นมีลวดลายงดงามและคงคุณค่าแห่งงานหัตถศิลป์ ซึ่งยังคงได้รับการสืบทอดและอนุรักษ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งในด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นยังคงสืบทอดจากอดีตสู่ปัจจุบัน ทำให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นดินแดนที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าทั้งสำหรับคนในพื้นที่ และผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับภูมิภาคนี้